สวัสดีค่ะ พบกับครูมัดซีนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูมัดซีก็จะมาวิเคราะห์เลขรหัสชีวิตให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ เลขรหัสชีวิตมาจากไหน เลขรหัสชีวิตก็คือเลขประจำตัวประชาชน 4 ตัวสุดท้ายนะคะ ซึ่งเลขนี้เราได้มาตั้งแต่เราเกิด ขึ้นมาลืมตาดูโลกใบนี้นะคะทุกคนและเราต้องใช้เลขนี้จนกระทั่งว่าเรา ตลอดชีวิตเลยทีเดียวนะคะ รหัสชีวิตเปรียบเสมือนเข็มทิศในการดำเนินชีวิตนะคะทุกคนค่ะ รหัสชีวิตเป็นเซลล์ตั้งต้นของชีวิตของเรานะคะ การที่เรารู้ความหมายของรหัสชีวิตแต่ละตัวนะคะ จะทำให้เราเข้าใจตนเอง เข้าใจผู้อื่น แล้วก็ลดความขัดแย้งในการใช้ชีวิตในครอบครัวและก็ในสังคมได้อย่างดีนะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ถ้าเข้าใจความหมายของเลขทุกตัวนะคะ จะทำให้เราเนี่ยมีประสบความสำเร็จในชีวิต และก็ชีวิตจะเต็มไปด้วยความสุข และมีพลังบวกอยู่ตลอดเวลาค่ะทุกคน นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณมัซีก็จะมาวิเคราะห์ เลข รหัสชีวิต สำหรับคนที่มีเลขรหัสชีวิตเป็นเลข 3 นะคะทุกคนค่ะ เลข 3 นะคะเป็นเลขของนักสู้นะคะ ไม่ยอมแพ้ นะคะ และแข็งแกร่งรักษาคำพูด พูดคำไหนคำนั้นนะคะ มีความจริงใจแล้วก็รักใครชอบใคร ถ้าพิสูจน์ได้แล้วก็จะให้หมดใจไปเลยนะคะ แต่ว่าเป็นคนใจร้อนเจ้าอารมณ์นะคะ ใครพูดผิดหูก็จะโต้ตอบทันทีด้วยคำพูดที่รุนแรงและตรง จึงทำให้พลาดโอกาสที่จะรับเรื่องราวดีๆ จากคู่สนทนาของเรานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คนที่มีเลข 3 ใช้สติ เยอะๆนะคะ สติเพื่อควบคุมความใจร้อนและเจ้าอารมณ์ของเราจะได้ยังไงได้มาด้วยกันสวดมนต์นั่งสมาธิ หายใจเข้าออกลึกๆนะคะ ความที่เป็นคนใจร้อน เป็นนักสู้ จะทำให้คนที่มีเลข 3ทำอะไร ก็จะประสบความสำเร็จแบบเร็วพลันนะคะ คนที่มีเลข 3 จะเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่าง ที่ดีสำหรับ คนที่ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเร็วนะคะ เพราะฉะนั้น ขอให้คนที่มีเลข 3 นะคะ ปฏิบัติตนตามความหมายของเลขนะคะ แล้วก็ ขอให้คนที่มีเลข 3 โชคดีนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ คุณวสีก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนค่ะ โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ